ผักหวานบ่
แม่นจ้า
บรรยากาศตอนเช้าๆครับผม สวัสดีพี่น้องป้องปายลุงป้าน้าอาสุขูสุคนครับ
สวัสดีจ้ามื้อนี้สมุยมาป่าผักหวานจ้าพี่น้องนะผักหวานออกแล้ว
ออกแล้ววะ
จ้าผักหวานนี่
อาดงามแล้ว
จ้า
เอาสองคนคือเก้าครับไอ้พลสาวมุ้ย ครั้งแรกมาหาผักหวานแล้วเนี่ยคิดว่ามันออกเลยมันนี่เนาะ
แมน
เข้ามาก็เจอเลยพุ่มหนึ่ง เป็นผักหวานพุ่ม
ฮักกะพ่อผักหวานพุ่มเด้อพี่น้องเอ้ย
ผักหวานพุ่มเริ่มออกแล้วพี่น้องแต่ว่ายัง
ยังบ่หลาย
คนละ ยังบ่หลายเนาะ
แมน
ช่วงนี้มันเป็นต้นส่วนหลาย ต้นกะต้นสูงเขาก็ขึ้นบ่ได้เขาก็บ่ได้เอาเนาะ เบิ่งครับพี่น้องครับ ผักหวานพุ่ม
อืมอ่อนเด้ ปอดปอด
ยังอ่อนๆเลย
ป้ากำลังแตกขึ้นมาหลายๆพี่น้อง แต่สมือกับสิเลือกเอาแต่ต้นโตมัน สูงโต มันขึ้นมาสูงเนี่ยจ้าเบิ่งนี่นี่ งามบ่
อืม
สีทองเหลืองอำลามนี่
กำเลขแห่งหมานบ่
จ้านี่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 ถ่ายไว้ถ่ายไว้นี่เบิ่งนี่นี่ที่มันกำลังแตกจงไว้พี่น้อง
อ่า
ไป ไปกันต่อจ้า
เนี่ยบรรยากาศตอนเช้าๆเนาะ
แม่น
ช่วงเจ็ดโมงเช้าพี่น้อง ไปลุย
แม่ว่าพี่ว่ารู้สึกว่า
หือ
พี่น้องเจออีกแล้วจ้า นี่จ้าสวยๆเลยจ้า
โอ้
นี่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 งามปะ
อืม
พี่น้องผักหวานพุ่มจ้า อึบ อืมงามเด้ ผักหวานพุ่มจ้าพี่น้องมันจะเป็นสีทองแบบนี้ มัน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  เขาเด็ดไปเลย เนี่ย ป้าห้อยเขาเด็ดไปบักหลายเนี่ย มันเป็นผักหวานพุ่ม อืมผักหวานพุ่มอยู่เหงาพี่น้อง มาบ่ทันเขาเด็ดไป นี่จ้า ต้นสูงเอาได้แล้ว
ตัวนี้โคตรสูงเลย
ดอกมันหลายๆ
ตัวดอกหลายๆเนาะ
อืม
นี่แต่ดอก
ไป
ไปเดี๋ยวลงมาเลย มาพี่
พี่น้อง มาแน่มาแน่นี่นะนี่นะนี่นะ งามแท้
กำลังขึ้นเลยเนาะ
กำลังขึ้นจ้า อ๋อ คักดิ หมองอันหมองปลาไผ่ไหมแต่ว่ามันไหมต้นมันบ่เมิด ใบมันเป็นหาดๆอยู่เนาะ
เออยังหาอยู่
แต่ว่าอันนี้มันออกใหม่นี่ โอ้คักดิ
ผักหวานพุ่มกำกำใหญ่เลย
คนเห็น แมน นี่ พี่น้อง ฮะ กำลัง
ประมาณประมาณกลางเดือนนี้ออกเต็มเลยล่ะเนาะ
แมน
คือบริหารยากอะไปทางไหนก็ได้หมดล่ะ
กำลังแตก
ผักหวานพุ่ม มันต้องขึ้นต้นหน่อยพี่น้องมันเสี่ยง
ต้นกับต้นต้นอ่อนๆพลอยๆนะ
ต้นมันสูงเนาะ
จับซื่อๆก็หักไป
ถูหาผักหวานพุ่มดีกว่านี่แหละผักหวานพุ่ม ยอดมันสิแทงมาจากดินเลยนี่
จ้าพี่น้อง สวยๆจ้า
กำใหญ่ โอ้โหตัวหนึ่ง
เออเนี่ยทางหลัง
ไป
งามดิ โอ้ยกำลังแตก กำลังแตกสีเหลืองอำลามอยู่พี่น้อง จ้า โอ้ยผักดิผักหวานกำลังแตก พี่น้อง สมุยสะโอนผักหวานปีนี้มันออกออกเร็วอยู่ เนาะ นี่ นี่จ้า สวยๆ นี่ผักหวานนั่นน่ะ
โอ้
มาเลยเด้อ มาเลย เนาะต้นนะ นี่ต้นนี้งามนี่พี่น้อง ว้าย สวยเถอะ นี่เลยจ้า มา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  นี่ โอ้ยสวยๆ ก้านใหญ่พร้อม มามาจ้า
อ๋อ ตัวนี้งามครับมัน
เด้อตุมุติมิอยู่นี่ พอดีพอดีแบบ ล่างแกงเลย นี่ ป้ากำลังแตกพี่น้องมึงนี่นี่นี่แม่นหมดเลยนี่ ง่ามันนี่ สมมติสิบเด็ดเอาหมดเด้ออันน้อยนี่ นี่จ้ามึงนี่นี่ กำลังแตกปลาไว้ไป เออเออเออหมดผลครับนี่ ผักหวานพุ่มของแท้ ของแท้ได้ดิพี่น้องเอ้ย นี่ จ้า นี่
ต้นได้หลายเนาะ
หลายแล้วจ้าหลายพุ่มเด้ ว้าพี่น้องมึงเนี่ยแตกงามกระโดดอยู่ทางใต้นี่ มึงเนี่ยมึงเนี่ยมึงเนี่ย สมุยสิเอาแต่ตัวตัวมันสูงเด้อตัวต่ำนี่สมุยสิบ่เอานี่มึงเนี่ยตัวต่ำนี่ เอาแต่ตัวสูงจ้านี่ ที่เหลือปลาไว้น่ะยังหลายต้นนี่ นี่นะ
อืม
อืม ผักหวานพุ่มเกิดแล้วเด้อจ้า มามามาเก็บผักหวานน้ำสมุยมือนี่สมุยพาออกมาเก็บผักหวานแต่เช้าเด้อพี่น้องเด้อ สายมามันแดดมันแม่นหยังดอก เขาต้องออกมาแต่เช้าเนาะ แดดหลายกันแน่บ่เห็นต้นผักหวาน
อืมกับมึงไง
เฮ้อ
อ่ะ
กำลังแตก กำลังแตกพี่น้อง มึงเนี่ยมึงเนี่ยมึงเนี่ยนี่
อ๋อ
<laughs> กำลังแตกแบบหลายๆเลยจ้า นี่ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้สิเด็ดเอาอยู่ตัวนี้มันสูงเลย ยาวแล้ว นี่ นี่
กอละกำบ่
ก็ละ พอได้เล็ม มันออกใหม่เด้มันก็เลยเป็นแบบนี้แหละ
เพราะยังไม่มีใครมาหาเลยเนาะ
แม่นยังไม่มีใครมาหา
มันออกออกเร็วอยู่ปีนี้เนาะ
ออกเร็ว
ไปพูดแล้วผมเดี๋ยวเห็นแต่ไก่อยู่เห็นปะ
ไป ก้านใหญ่ๆเลยนี่ อวบๆแม่น
ดูหวานครับ โอเค โอ้เห็นปะ เดี๋ยวจะไกลก็เห็น เออ
อ๋อกำลังแตก กำลังแตกกำลังแตกว้าต้นน่ะ ต้นนี้ก็พอต้นนี้เอาเอาหมดคู่ต้นนั่นละ มันได้เห็นแล้วไปต้นนี้บัดนี้ อืมต้นแห้งคักอืม อืม นี่ สีทองอำลาม อืม งามคักพี่น้อง สวยๆ สัมผักหวานพี่น้องบ่ต้องไปหาไก่ดอกจ้า ย่างขึ้นมาในป่าก็เห็นรถดอกผักหวานอันนี้ก็ว่าสอย <laughs> นี่ไงเจออีกแล้ว นี่ไฟกำลังใหม่
เธอเปิด
นี่ งามแท้งามแท้งามแท้
หักเงาเลย
หักเหงาหักบ่ได้มันค่าไม้ค่าหญ้า
เออเออ
หญ้าบ่หญ้าบ่ไหม
โอ้เพียบเลย
มันเห็นแต่ ปลายผักหวานเอออ่อนๆได้เก็บบักยาวๆหนึ่งก็อ่อนๆไหม เขาต้องเอาใบไม้ออกซิก่อนเขาจะสิเก็บง่ายนี่
เก็บหมดแล้ว
อืมเห็นก็เอาแล้ว โอ้ยงามดิ
เตะเนาะ
แมนนี่เขาเอิ้นว่าผักหวานพุ่มนี่เห็นปะ สวยดิ เห็นบ่หญ้ามันขึ้นมานำนี่ หญ้าก็หลายๆพี่น้องเอ้ย
นี่นี่นี่
อืม นี่ กำลังแตกทางปลาย หมดแล้ว
อะไรก่อน
นี่ มามาตัวนี้บัดนี้ ฮะตัวนี้งามมันหลาย นี่ นี่ สวยๆ พุ่มนี่หมดเลยอันใหม่บ่หมด อันที่หกนะหกหญ้าใหม่บ่หมด นี่ สวยๆ อ้าผักหวานผักหวานผักหวานพี่น้อง อืมงามงามงามป้ากำลังแตกป้าไว้ป้าไว้ มาเอาอีกมือหลัง
ได้กำใหญ่เลยนะ
แมน
ต้นกำลังงามเลย
นี่ สวยๆ ร้อนมากเลย
โอ้โหเป็นธรรมดาตัวนี้
ผลงานมื้อนี้ ได้แค่นี้แหละพี่น้อง ก็มี
งามเนาะ
แมน
ที่ยอดอวบ
มีแต่สิกลับแล้วบัดนี้ ได้หลายแล้ว
ถือว่าหลายเติบแล้วนี่
อืม หลายเลยเนาะ
เออ
ผักหวานสีทองผักหวานพุ่มเด้อนี่พี่น้องเด้อบ่แม่นผักหวานต้น
ว่าง่ายๆว่าได้แค่นี้ก็โอเคอะเนาะ
แมน
เพราะว่ามันยังบ่ออกเต็มที่มาป่า
แต่ว่า ป่านี่นะบ่ผิดหวังผักหวานพุ่มนะ
เนาะ กำลังแตก
กำลังแตกแบบ ตุมุติมิ
เออ
สมุยกระจุงไว้หลายอยู่พี่น้อง อันนี้คือเท่าที่ต้น เท่าที่ต้นมันอันต้นมันสูง ตัวมันสูงตัวเขาเด็ดง่ายก็คือเอา แต่ตัวใด
เออ
เด็ดยังบ่ได้ก็คือปล่อยปล่อยให้มันใหญ่
ผักหวานพุ่มเนาะมันสิมันสิมุดดินลงมาเลยเนาะ
แมน
มันสิบ่คือผักหวานต้นเนาะ
แมน
อ๋อ งามครับ
นี่ ไป มื้อนี้ก็พอสำนี่แหละ
กลับบ่
กลับ
บ่ไหวละ
บ่ไหวเลย
แดดร้อนแฮง
จ้า
ไป
ไป
พุ่นละ อาลาอาลาไปทางพุ่นละ ย่างซ้อนท้ายกันเมื่อพี่น้อง <laughs>